สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอมรา อัศวนนท์อดีตนักแสดงรุ่นใหญ่หลังหายหน้า ยี่สิบ ปีใช้ชีวิตเรียบง่ายในวัย แปดสิบเจ็ด ปี หากพูดถึงชื่อของคุณอมรานั้นต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักในยุคอดีตโดยเธอห่างหายจากการแสดงเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว หลังต้องดูแลสามีพลตำรวจโทอังกูร บุรานนท์ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งกระทั่งเสียชีวิตในวันว่างเธอชอบดูละครพร้อมเปรียบเทียบวงการบันเทิงยุคก่อนกับปัจจุบันให้ฟังว่าเด็กใหม่ๆเล่นเก่งกันทั้งนั้นอาจจะไปเรียนการแสดงมาเขาเข้าใจบทบาทของแต่ละคนฉากละครสมัยนี้ดีขึ้นมากสมัยก่อนทำฉากอะไรต่ออะไรยังโบราณสมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพัฒนาขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะละครคุณไก่วรายุทธนี่โอ้โหเสื้อผ้าอะไรต่ออะไรสวยๆทั้งนั้นเลยแค่ดูฉากยังเพลินบางทีเห็นเขาจัดดอกไม้อย่างนี้ก็มาจัดที่บ้านบ้างเหมือนเป็นไอเดียให้เราเห็นว่าเออต้นนี้ใบนี้ทำแบบนี้สวยนะไม่จำเป็นต้องเป็นแต่ดอกไม้แพงๆหากรู้ประวัติครอบครัวของคุณอมราแล้วจะรู้ว่าเธอนั้นแตกต่างจากนักแสดงคนอื่นทั่วไปเริ่มจากพ่อคือหลวงประเจิดลักษณ์หรือสมโพธิอัศวนนท์ส่วนแม่เป็นชาวฝรั่งเศสตอนเรียนอยู่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัยมีคนหิ้วกระเป๋าไปถึงห้องไม่หิ้วเองเรียกว่าครอบครัวฐานะดีถึงขนาดใช้ทุนส่วนตัวไปประกวดนางงามจักรวาลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยไปพร้อมกับครอบครัวปัจจุบันเธออยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่เนื้อที่เกือบหนึ่งไร่ย่านนวมินทร์หนึ่งร้อยสี่สิบสามซึ่งแม้ตอนนี้จะอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้วแต่อดีตรองนางสาวไทยอันดับสามสาวไทยคนแรกที่เข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาลที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ยังมีสุขภาพแข็งแรงหุ่นดีพูดจาคล่องแคล่วไม่ติดขัดเดินเหินปกติดูแล้วไม่เหมือนผู้สูงวัยทั่วไปนอกจากจะใช้เวลาว่างไปกับการปลูกและดูแลต้นไม้รวมทั้งจัดเสื้อผ้าแล้วยังทำกับข้าวรับประทานเองด้วยซึ่งคุณอมราบอกว่าของมันมากก็ไม่ดีสำหรับคนแก่ต้องกินของเบาๆพวกยำอะไรอย่างนี้เวลาไปตลาดซื้อนู่นซื้อนี่ก็เพลินไปวันๆถ้าวันไหนเงียบเหงาอยู่คนเดียวจะฟังเพลงพอดีลูกชายย้ายไปอยู่กับภรรยาส่วนลูกสาวไปอยู่กับสามีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหลานชายที่มีอยู่คนเดียวไปอยู่แคนาดาเลยอยู่คนเดียวกับแม่บ้านหนึ่งคนแต่ติดต่อกับลูกทุกวันช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดห้ามไม่ให้ไปไหนเลยและดิฉันเองมีความรู้สึกว่าถ้าจะไปเดี๋ยวมันก็ติดเดี๋ยวตายเร็ว
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online
ขอบคุณครับ